ครับ ใครไม่เคยเห็นหมากลัวนะครับ ไม่ใช่กล้องผมสั่นนะครับ แต่ปีเตอร์มันสั่นจริงๆ นี่นะครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นฉีดยานะครับ ตัวสั่นบอกไม่ถูกแล้วนะครับ ตอนนี้โอ้น่าสงสารมากเลยครับปีเตอร์วันนี้
สงสารปีเตอร์จริงหรือเปล่า
เนี่ยปีเตอร์สั่นแบบมากเลยครับตอนนี้อย่างเท่เลยนะครับ แต่ว่าพอมาหาหมอแต่ละทีนี้ตัวสั่นสั่น
ก็แบบเขาคือหมอว่าโอกาส
สั่นอย่างรุนแรงเลยครับ ตอนนี้กลัวครับกลัวหมออย่างรุนแรงเลยครับ
มันต้อง
<laughs> เออ เออ นี่นะครับ เคยเห็นหมาสั่นหรือยังครับ สั่นอย่างรุนตอนนี้ปีเตอร์สั่นอย่างรุนแรงเลยนะครับ สั่นแบบโอ้ยกลัวหมอ
เข็มนี้ปีเตอร์จะเป็นเข็มที่
วันนี้มาฉีดยานะครับ <laughs> ดูหมอ ดูดูปีเตอร์สั่นครับ ไม่ใช่กล้องสั่นนะครับ แต่หมาสั่น
ลำไส้อักเสบ
โอเคครับ ใครไม่เคยเห็นหมากลัวนะครับ ไม่ใช่กล้องผมสั่นนะครับ แต่ปีเตอร์มันสั่นจริงๆ นี่นะครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นฉีดยานะครับ ตัวสั่นบอกไม่ถูกแล้วนะครับ ตอนนี้โอ้น่าสงสารมากเลยครับปีเตอร์วันนี้
สงสารปีเตอร์จริงหรือเปล่า
เนี่ยปีเตอร์สั่นแบบมากเลยครับตอนนี้